ตอนนี้แฮรแมนเฮามาฮอตตาด้านหน้าพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันนี่นี่ทางไฟตาดมามามาครับชมไปเบิ่งตาดน้ำกันพี่น้องอยู่ประเทศลาวนี่มีตาดหลากหลายชนิดนี่น่าจะเป็นตาดเนาะนี่น้ำตกตาดพี่น้อง มาหอดแล้วค่อยๆเด้อคอยเด้อระวังนี่พี่น้องน,น้ำตกกาดนี่เนาะเขากำลังสิงมาหอดแล้ว นี่พี่น้อเป็นน้ำตกตลาพี่น้อมาเบ่งน้ำกันน้ำตกาลทีู่งที่ชุดของประเทศลาวนี่เป็นทีนเนาะนี่พี่น้อเห็นบ่นํำตกตลา ้องเป็นน้ำตก,กตาคัดอันนี้สูงที่สุดและนี่ธรรมชาติเนาะนี่ฮะสิดบางเบิงน้ำตกตาชัดนี่เนาะนี่เป็นสูง น,นี่เห็นป่าบบางให้จบคลิปเอ้อทั้งคลิปนี่จะเป็นน้ำตกตาดที่ประเทศเลาวที่สูงที่สุดอะไรเน,นี่น,นี่เนาะเป็นน้ำตกตาดเนาะนี่พี่เนอะ เราตอลาวเรื่องเขาลงลุ่มบ่ได้เนาะจักเซม,มีทางลงทางใดเรื่องเขาวา่าเิมีเนาะแต่เขาลงบ่ได้เป็นตาสี่นับๆับ ตาดตัดทองคำเนาะอ้าวพี่เานาะตัดทองคำนี่โอ้เราเจอคำพี่เนอะโอ้ตัดอ,อีกยังนี่ใายเอาเอาไปใส่ยู่น่ามองทองคำอันนี้ไม่นแต่วะ นี่เนาะจะเป็นตาดเนะาะข้ามาเทียวตาดที่เนาะโอ้คักกะลีข้าม,มาเทียวลาวลาวเทียวลาวนา่นนี่เนาะนี่แล้วแ่ นี่เนาะเป็นทองคำนี่เนาะนี่เห็นบอกซาดทองคำนี่โอ้ยจะหน่อยเร้าเช้เามื่อจะหน่อยวิวงามๆชายหุบก,กับงามเนาะเบื้องปูปลานี่พี่น้องธรรมชาติ ไปเฮาสิลงไปลงทางใดทางนี้บ่ไปลองเบง่ไปไประวังเด้อแม่นมาทางนี้ไ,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 ไปบ่งทางนี้เอาสิลงเนาะเอาไปเบ่งตาดพีน้องเข้ามาเบ่งน้ำกันอยาพาออกเด้อแต่คลิปเฮาต้องมาเบ่งคลิปน้ำกันเนาะมาลงบ่ได้นะ ไปทางล่งเบื้องนั่นเบื้องนั่นเดลีเอาสีล่งตาดแต่ว่าล่งเ่ได้จะสีล่งทางใดนี่พี่น้องชัดเจนบอกนี่นี่เป็นน้ำตกตาดนี่อาซุ่มเมาเนาะสูงสูงคกักเห็นบ่ ไปข้าลงทางนางั้นไประวังเลยทางนี้ทางนี้นี่นำตกตาพี่เนาะแต่เอาไปจักทางไปจักสิไปทางใดน,นี่อาชสิลงหาวิธีลงบก่กเนาะพ่น,น,อน,เ,น,นเอาขึ้นทางซึ่งก็เอาไปหันไปหันเนาะไปเออนี่เนาะ ฮามาเที่ยวนาะเอาไปฮ่าสิไปทางใหม่นาะเพราะาทางเก่ามันลงห่ได้จักสิลงแนวใ,ใดที่น้อพี่น้องสาวสอปปลานาะทางเก่ามันลงห่ได้เอาสิลงทางใหม่ฮาลองเบงบ่าสิดหดเลอบอฮาเห็นทองคำนาะซึ่งเป็นทองคำของแต่สองก้อน เอาสิไปตามหาสมบัติอี่งยังนี่แหละโอ้ทางลงยากอะรเว้วมาๆมา,มาทางลงกัยากหนกเนาะพี่น้องโอ้ยเชื่อเขาเฮ็ดคลิปนี่ยากแลยทางลงทางขึ้นลำบากเนี่ได้เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเมื่อยโอ้โอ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 เมื่อยไรเมื่อยเฮ็ดคลิปนี้ไม,ม่ธรรมดาเลย ไปนีเน,นาะอาจจะไปทางลงทางใหม่ อันเ,เล่อันเละบอลตาเห็นบอกคับอันนี้ธรรมชาติพี่น้องอันฮันเป็นคือแบบน้ำตกตาแถวแถวอันนั้นแถวซักซิทบก,กา้านี่โลกทางนี้เอากับบก,กา้าไปได้เนาะน้ะนำตกตาแบบน้ำตกตานี่แม่นน้ำตกตาซักซิทเลยพี่นเนาะตรแม่นธรรมดาเนาะเอากับขอและขอน้นจตกที่จะกิน มาเบิง้งมาท้ายคลิปให้พี่น้องนะครับเดี๋ยวสมพี่น้องหนับเนาะ่วงนี้นํามันหมดอยากใส่บันไดหนักคือชีแหงเนาะขนาดเท่าตัวใหญ่ยัยยงหลบไปบ่ได้เบิ้งเอาพี่นาะโอ้หนักแหงเด้อโอ้ย ยานโซลสับนี่นะมันสิตกมันยันเกาะมันก็สวยมาสิป,ปะ,ะ่ากว่าล่ะขอโทษเด้อพี่น้องตอนนี้เด้อมันสิสับสนเนี่ยเพราะว่าเฮาสิไปบ่อนพุ่นเขาสิไปบ่อนศักดิ์สิิทธ์ก็ต้องแบบยากแน่นอนพี่น้อง